ชาวกัมพูชาอกแทบแตกเมื่อเห็นประเทศไทยจับเรือประมงของเวียดนามที่ลุกล้ำน่านน้ำไทยเพื่อหาปลาแต่ชาวกัมพูชานั้นบอกว่าพวกเขาลอยเรือผ่านน่านน้ำของเราไปแต่ไปโดนจับที่ไทยโดยที่พวกเราได้แต่ยืนมองตาปลิบปลิบ ครับสื่อของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus นะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวที่เพิ่งได้รับรางวัลสื่อที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศกัมพูชานะครับทั้งๆที่เพจนี้นะครับแทบไม่ออกข่าวในประเทศของตัวเองเลยยกเว้นข่าวบันเทิงนะฮะแล้วก็ออกแต่ข่าวไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ได้รางวัลสื่อดีเด่นนะฮะก็ตามนั้นนะครับโดยข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับทางสื่อของกัมพูชานะเขาได้รายงานเอาไว้ว่าประเทศไทยจับเรือประมงของเวียดนามที่ลักลอบหาปลาอย่างผิดกฎหมายโดยกองทัพเรือและศูนย์บริหารผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศไทยได้ส่งเรือเฝ้าชายฝั่งตามน่านน้ำทะเลและจับกุมเรือประมงของเวียดนามที่ลักลอบทำประมงแบบผิดกฎหมายในน่านน้ำของประเทศไทยนะครับโดยเรือประมงเหล่านี้นะครับได้วนเวียนหาปลาเข้าใกล้ชายฝั่งของประเทศไทยโดยห่างจากชายฝั่งของจังหวัดสงขลาประมาณห้าสิบเอ็ดไมล์ทะเลโดยประเทศไทยของเรานะครับก็มียามชายฝั่งออกลาดตระเวนตามแนวเขตน่านน้ำของไทยอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็พบเรือประมงผิดกฎหมายอยู่เป็นประจำทั้งเรือของมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามนะครับเพราะประเทศเรานะครับมีกฎหมายควบคุมเรือประมงและก็อุปกรณ์หาปลาต่างๆนะครับทำให้สัตว์น้ำในน่านน้ำของประเทศไทยเนี่ยยังคงอุดมสมบูรณ์แตกต่างจากหลายๆประเทศที่กฎหมายนั้นไม่มีการบังคับใช้อย่างเข้มงวดทำให้มีเรือประมงของต่างประเทศนะครับพยายามที่จะเข้ามาหาปลาในน่านน้ำของประเทศไทยแล้วก็โดนจับกุมแล้วก็มีข่าวหลายครั้งนะครับว่าประเทศเราได้ทำลายเรือประมงต่างชาติที่เข้ามาหาปลาอย่างผิดกฎหมายหลังจากที่จับกุมแล้วก็ดำเนินคดีผ่านพ้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีการตรวจยึดเรืออยู่เรื่อยๆหลังจากชาวกัมพูชาเขาเห็นข่าวนี้นะครับชาวกัมพูชาเองก็รู้สึกสงสัยในประเทศของตนเองนะครับว่าทำไมเหมือนไม่มีความสามารถในการจัดการเรื่องเหล่านี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้กันบ้างนะครับโดยท่านแรกครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันละสงสัยจริงๆว่าพวกเวียดนามเนี่ยไม่มีทะเลของตัวเองหรือไงก็เพราะว่าเรือของเวียดนามเนี่ยหาปลาในน่านน้ำของกัมพูชาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะโดยที่ชาวกัมพูชาก็ได้แต่ยืนมองตาปริบๆนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคนใหญ่คนโตในประเทศนี้โปรดช่วยดูประเทศอื่นเขาทำบ้างเถอะนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราต้องมาดูกันต่อไปว่าเขมรของเราจะกล้าทำเหมือนไทยไหม หลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องทำตามอย่างเขาแล้วนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอ้าวทำไมไทยถึงจับเวียดนามล่ะเขาคงไม่รู้นะฮะว่าประเทศเรามีกฎหมายที่คุ้มครองแบบนี้นะครับเพราะประเทศเขาอย่างที่แอดบอกนะฮะเรือเวียดนามเต็มไปหมดนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่าพวกเวียดนามเนี่ยชอบทำแต่อะไรให้มันเป็นเรื่องจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศอื่นเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเนี้ยใจแคบไม่เห็นเหมือนเขมรเลยอันนี้เขาประชดประเทศตัวเองนะฮะแต่ว่าก็ยังมาว่ากระทบกระเทียบไทยนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเขมรว่าไง คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่านั่นละเนี่ยพวกเขาก็คือประเทศไทยไม่ใช่เขมรอย่างเราคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถูกต้องแล้วละตอนเนี้ยปลาในประเทศเวียดนามน่ะมีแต่ปลาขี้เหร่ขี้เหร่แล้วหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยบอกว่าแล้วพวกประเทศไทย ASEAN น่ะมันมีอะไรดีหรือไงคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าดูตามอย่างพวกไทยเถอะไม่ใช่เลอะเทอะแบบที่พวกเราทำคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าสงสัยพวกเนี้ยจะหลงออกจากน่านน้ำของเขมรแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขมรของเราน่ะอยู่ตรงกลางแท้ๆพวกเวียดนามเลยไปได้ยังไงคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าก็คงมีแต่เขมรของเรานี่แหละที่ยอมให้คนอื่นเข้ามาหาปลาได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพอพวกนี้กลับเข้ามาในประเทศของเราเชื่อเถอะไม่มีใครกล้าแตะไม่มีใครกล้าจับคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าจับพวกมันไปให้หมดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเห็นได้ชัดเจนว่าใครที่เป็นคนพ่ายแพ้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฝั่งเขมรก็เงียบกริบที่ประเทศของเราไม่มีการจับกุมแต่อย่างใดคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าว่าไงเขมรของเราว่าไง คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันดีใจจริงๆที่ได้เห็นข่าวนี้แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าโอ้ประเทศเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอแค่ไม่ใช่เรือของเขมรก็พอแล้วเขาหมายถึงว่าเรือที่ลุกล้ำน่านน้ำแล้วมาโดนจับเนี่ยไม่ใช่เรือของเขมรก็พอแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาประชดประชันประเทศของตัวเองนะฮะโดยบอกว่าเข้ามาหาปลาในเขมรสิไม่มีใครจับหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่านี่คือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเขมร คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันช่างแตกต่างจากเขมรของเราอย่างสิ้นเชิงคอมเมนต์ต่อไปครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอบคุณสันติภาพคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคงอีกนานกว่าเราจะตามหลังประเทศไทยทันคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าชาวเขมรของเรานั้นมีการทุจริตกันอย่างมากแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าก่อนพวกนี้มันจะไปถึงประเทศไทยมันคงกวาดปลาของกัมพูชาไปจนหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเป็นที่ประเทศเขมรคงไม่มีใครกล้าทำแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคงมีแต่คนไทยเท่านั้นแหละที่กล้าทำอะไรแบบนี้ชาวกัมพูชาน่ะกลัวเวียดนามจนขี้ขึ้นสมองหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเนี้ยพอทำเสร็จสิ้นธุรกิจการทำประมงในกัมพูชาก็เลยมุ่งหน้าเข้าไปที่ไทยออกจากเขมรไปไทยสุดท้ายไม่ระวังตัวโดนไทยจับจนได้คงได้กลายเป็นผีกลับเวียดนามละงานนี้ถ้าเป็นที่กัมพูชาเรือพวกนี้ก็จะได้รับการอนุญาตให้หาปลาได้ตามสบายและพวกเขาก็จะไม่มีวันยิงเรือของเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเขมรของเรากล้าจับเวียดนามเหมือนพวกเขาไหมล่ะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยน่ะจับชาวประมงทั้งของเวียดนามและของเขมรนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าได้โปรดเถิดลืมตาดูประเทศอื่นๆเขาบ้างคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าถ้าเป็นที่เขมรเราคงก้าวลงไปกราบเรือประมงเวียดนามพวกนี้แล้วก็ขอพวกนี้แต่งงานคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเขมรของพวกเราน่ะป๊อตเกินไปคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเรือพวกนี้มาหาปลาในเขมรเขมรไม่ห้ามแต่ประเทศไทยห้ามคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกชาวสยามกลุ่มนี้น่ะเก่งมากไม่เหมือนเหตุการณ์ที่อำเภอร่มดวนเลย แอดก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรนะฮะคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเวียดนามชอบลักลอบเข้ามาจับปลาจับปลิงทะเลในอ่าวไทยโดนตำรวจน้ำไทยจับได้อยู่บ่อยๆยึดเรือเวียดนามเอาไว้เยอะแยะเลยละโดนตำรวจน้ำในภาคใต้ของไทยจับเป็นส่วนใหญ่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าชาวกัมพูชาของเราน่ะไม่สนใจเรื่องของประเทศไทยหรอกนะคนพวกนี้มีจิตสำนึกที่ผิดนำพาประเทศไปสู่ความวิปริตแล้วก็ต่อต้านเหยียดหยามประเทศอื่นๆขโมยแผ่นดินของเราไปแล้วก็มองเห็นแต่เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศอื่นๆเขาทำแบบนี้ได้ไม่เหมือนเขมรของเราหรอกคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศเขมรของเราน่ะไม่มองประเทศตัวเองเหมือนประเทศไทยจนทำให้หลายเรื่องกลายเป็นเรื่องวิกฤตต่อประเทศชาติแล้วก็ทำให้พวกเราต้องเสียดินแดนแล้วก็เสียเงินจำนวนมหาศาลอีกด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอ้เป็นเหตุการณ์ที่น่าดูมากจริงๆโจรจับโจรโจรเวียดนาม โดนโจรเสียมจับโจรจับกันเอง คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวไทยครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศไทยน่ะไม่ได้กากเหมือนเขมรหรอกนะคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยเช่นกันนะครับเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่าเขมรน่ะอ่อนแอมากไม่สามารถจะทำอะไรกับชาวเวียดนามได้เลยสินะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแล้วเขมรล่ะเขมรของเราน่ะไม่เห็นจะจับอะไรใครได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไทยไม่ได้กลัวเวียดนามในอดีต Laos และเขมรเป็นรัฐในอารักขาที่มีไทยคอยดูแลและคุ้มครองให้รอดพ้นจากเวียดนามไทยทำสงครามกับเวียดนามเพื่อปกป้อง Laos กับเขมรอยู่หลายครั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สองไทยได้คืนเอกราชให้ Laos และเขมรและ Laos และเขมรตัดสินใจเลือกฝรั่งเศสเราทั้งสามประเทศไม่ได้เกี่ยวดองอะไรกันอีกแล้วไทยคืนอิสรภาพและคืนเอกราชให้แล้วเลิกยุยงและเสี้ยมอะไรที่มันไม่ดีกับประเทศเราสักทีคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าชาวเวียดนามน่ะหาปลาได้เฉพาะในกัมพูชาเท่านั้นแหละและก็แย่งทำให้เด็กๆชาวกัมพูชาของเราแทบจะไม่ทำอาชีพประมงกันอยู่แล้วหรืออย่างเก่งก็โดนพวกเวียดนามหลอกไปเป็นแรงงานบนเรือคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถ้าเป็นเขมรคาดเดาได้ง่ายๆเลยว่าไม่กล้าจับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่จับแบบนี้แล้วประเทศเราจะมีกฎหมายไว้เพื่ออะไรชาวเวียดนามน่ะมาจับปลาในกัมพูชาอย่างกับเป็นทะเลของตัวเองไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าชาวเขมรน่ะชอบดูถูกตำรวจของเขมรเองเห็นตำรวจไทยจับเรือประมงของเวียดนามได้ก็ยกย่องตำรวจประเทศอื่นกันใหญ่ทำเหมือนตำรวจเขมรน่ะไม่มีน้ำยาแล้วก็ดูถูกตำรวจของเขมรของตัวเองทำเหมือนหมาที่ไม่มีสมองคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่านี่ละประเทศไทยพวกเขาทำกันได้คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกคนไทยน่ะจับคนกัมพูชาแล้วพวกคนไทยก็รู้สึกมีความสุขแต่กัมพูชากลับทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้เขาน่าจะเข้าใจผิดนะฮะอันนี้ไทยจับเวียดนามนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวก ASEAN เนี่ยทำไมไม่เปิดใจให้กว้างเหมือนกัมพูชาของเราบ้างเนาะปล่อยให้พวกเวียดนามหาปลาบ้างสิแล้วก็บอกกันว่าฉันรักคุณฉันรักคุณ <laughs> อันนี้เขาประชดประเทศเขาเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอ้พระเจ้าสงสัยว่าชาวเวียดนามจะไม่กล้าหาปลาแบบผิดกฎหมายในกัมพูชาแล้วเลยเลยไปถึงเมืองไทย <laughs> อันนี้ก็ประชดเหมือนกันนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขมรเสรีใครอยากจับปลาอยากทำอะไรก็ทำไปเลยแล้วพวกเราก็ได้แต่ตะโกนว่าขอบคุณสันติภา พคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันหวังว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเราจะเปิดหูเปิดตาดูประเทศเพื่อนบ้านบ้างว่าเขาทำอะไรเพื่อปกป้องประเทศของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นที่เขมรน่ะเหรอก็คงจะบอกพวกเวียดนามว่าเอาเลยครับตามใจเลยจับไปเลยหมายถึงจับปลานะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าพวกคนไทยกล้าจับเวียดนามต้องยอมรับว่าพวกเขานี่แข็งแกร่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าพวกคุณน่ะได้ปกครองประเทศเขมรแล้วแต่พวกคุณกลับไม่ละอายใจเลยใช่ไหมที่ปล่อยให้พวกเวียดนามมาหาปลาในประเทศของเราแบบนี้ดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างสิคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกคุณคิดว่าประเทศไทยจะยินดีต้อนรับพวกคุณเหมือนกัมพูชาเหรอคิดใหม่นะพวกเด็กๆคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าในเขตน่านน้ำของเขมรมีเรือประมงเวียดนามแล้วเรือประมงของเขมรเองก็แทบทำอะไรไม่ได้เลยคือมันเคยมีข่าวนะครับว่าเรือประมงของชาวกัมพูชาเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะขับไล่เรือด้วยตนเองนะฮะก็คือชาวประมงเขาทำเองนั่นแหละแต่ปรากฏว่าสู้เรือประมงของเวียดนามไม่ได้นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทุกวันนี้ชีวิตของชาวเขมรน่ะเหมือนไม่มีค่าอะไรเลยมีชาวเวียดนามอยู่เต็มประเทศไปหมดทั้งบนบกและในน้ำคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแล้วพวกเราล่ะทำอะไรแบบเขาได้ไหมคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนพวกนี้ก็หาปลาได้แต่ในประเทศเขมรเท่านั้นละพอทะลุไปถึงประเทศไทยแล้วก็ชาวเวียดนามพวกนี้ก็จะกลายเป็นได้แค่กะหล่ำปลีแอดไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมถึงเป็นกะหล่ำปลีนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจับปลาในเขมรน่ะไม่เป็นไรหรอกนะแต่ถ้าเลยไปจับในไทยแล้วก็ตายแน่นอนศพไม่สวยนะเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกคนไทยเขาไม่เหมือนคนกัมพูชาหรอกนะประเทศเราน่ะปล่อยให้เวียดนามหาปลาได้ฟรีๆหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าคุณนี่พูดความจริงเสมอเลยนะพี่ชายคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าฉันไม่เคยเห็นข่าวชาวเขมรของเราออกน่านน้ำไปจับเรือประมงของเวียดนามในกัมพูชาเลย คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าที่ประเทศไทยน่ะเขาจับจริงแต่ที่กัมพูชาของเราน่ะจับเงินคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าจับปลาในเขมรน่ะไม่เป็นไรแต่พอแล่นเข้าไปที่ไทยก็กลายเป็นกะหล่ำปลีกะหล่ำปลีอีกแล้วนะฮะแอดไม่รู้ว่ากะหล่ำปลีคืออะไรนะครับถ้าคุณผู้ชมทราบนะฮะคำเปรียบเทียบของกัมพูชาที่พูดถึงกะหล่ำปลีนี่ก็คอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างให้แอดด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขมรน่ะเหรอก็แค่เอาตังยัดใส่ในกระเป๋ากางเกงของพวกที่เป็นตำรวจแล้วก็หาปลาได้เลยสบายๆคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขมรของเราอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าให้เวียดนามแย่งทุกอย่างไปจากเราได้ สบายๆทั้งหาปลาทั้งอาชีพทั้งแผ่นดินเอาเลยตามที่เวียดนามตั้งใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าแล้วเขมรของเราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของความกล้าและความกลัวหรอกพี่ชายมันเป็นเรื่องของเงินล้วนๆและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับที่แอดนำมาฝากกันในเรื่องสื่อกัมพูชานำเสนอข่าวของประเทศไทยเรานะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำที่ปฏิบัติหน้าที่ยามชายฝั่งร่วมกับทหารเรือนะครับที่ได้ไปจับเรือประมงของชาวเวียดนามที่ลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาถึงน่านน้ำของประเทศไทยบริเวณกลางทะเลห่างจากชายฝั่งของจังหวัดสงขลาไปประมาณห้าสิบเอ็ดไมล์ทะเลนะครับซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันหยามหน้าชาวกัมพูชามากๆนะเพราะว่าเรือประมงของเวียดนามเนี่ยแล่นทะลุน่านน้ำของกัมพูชาจนมาถึงน่านน้ำของประเทศไทยนะครับแล้วก็มาโดนจับที่ประเทศไทยนั่นหมายถึงว่าชาวกัมพูชานั้นหละหลวมมากๆจนคนในประเทศของเขาเชื่อกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำของกัมพูชาคงจะมีการทุจริตกันอย่างรุนแรงเนื่องจากประชาชนเองก็เห็นเป็นประจักษ์นะครับว่าเรือประมงของเวียดนามนั้นเต็มน่านน้ำของกัมพูชาไปหมดโดยที่ทางหน่วยงานรัฐของกัมพูชาไม่มีการผลักดันหรือขับไล่เรือประมงของชาวเวียดนามแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ